สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ้ำอีกครั้งนะครับ วันนี้อ้ำจะพามาชมนะฮะเจ้าตัว Ford Ranger สองจุดสอง สี่ ประตูยกสูงนะฮะของทางด้าน Ford คันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันสิบหก เนาะเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยนี่ เดี๋ยวดูที่น้ำกันก่อนดีกว่า รถผมเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยฮะพามานำเสนอกัน วันนี้นะเจ้า Ford Ranger คันนี้นะฮะมีจุดเด่นจุดพิเศษอะไรเดี๋ยวอ้ำพามาชมกัน นี่ครับเริ่มด้วยด้านหน้านะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์บวกฮาโลเจนนะฮะ นี่คันนี้เป็นโฉม minor change เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าแบบใหม่เนาะอันนี้แต่นี้ลูกค้าเก่าครับ เจ้าของเก่าดูแลดีนะจะเป็นสายตกแต่งหน่อย ก็เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นสไตล์อเมริกามาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ที่สำคัญนะฮะไมล์คันนี้นะ แค่วิ่งมาแค่แสนกว่าโลเอง เฉลี่ยแล้วปีละหมื่นกว่าโลเองครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ำพามาดูด้านข้างครับ คันนี้มาพร้อมกับโป่งเย็บสไตล์อเมริกานะ หนา หก นิ้วรอบคันนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ตากล้องแพนไปให้ดูนะฮะ แล้วก็มีตัวล้อแม็กด้านนี้นะฮะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด ของเลนโซ่นะฮะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว หก รู พร้อมน็อตซิ่งสีไทเทนะครับ แล้วก็ที่เบ้ามือจับขอบประตูนะครับ มีเบ้ามือจับมาให้ด้วยนะ กันริ้วกันรอย มีบันไดข้างอะไรมาให้เรียบร้อยนะฮะ ฝาถังตกแต่งสไตล์ฟอร์ดนะฮะ นี่ โอเค โป่งหลังเย็บใหญ่ๆ ไฟท้ายมีครอบโคมไฟมาให้ด้วยนะฮะ แต่งมาให้ ก็พร้อมกับช่วงท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยหลัง สี่ จุดมาให้ด้วย แล้วก็มีสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที นะ ระบุรุ่นโชว์กันไปเลย คันนี้นะครับ นี่ ส่วนด้านข้างนะฮะ ฝั่งคนขับก็อันนี้เลยนะ รถเข้ามาใหม่ๆ อ้ำไม่ได้แต่งเติมเสริมอะไรไปเลย ให้ดูกันแบบเรียวๆนะ ดูกันว่าสภาพรถเป็นไง แล้วนี่เดี๋ยวพามาดูภายใน นี่ครับ ก็ที่นั่ง นี่ที่นั่งตอนท้ายนะฮะ เบาะหนังดำด้ายแดงนะ ข้างๆบุหนังดำด้ายแดงนะครับ นี่ภายในก็อย่างที่เห็นเลย ไม่ต้องพูดมากกันดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวลูกค้าดูสภาพเลยนะ นี่เข้ามาใหม่ๆสภาพนี้เลย เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ ฝั่งคนขับ นี่เปิดมาเป็นไงครับ พวงมาลัย พวงมาลัย multifunction นะฮะ ปุ่มอุปกรณ์ควบคุมครบเรียบร้อยทุกอย่างเลย เดี๋ยวอัพไอ้นี่สตาร์ทรถให้ดู คันนี้นะ แล้วดูพวกภายในนะฮะ เบาะฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่ง ดูปีกเบาะยังแข็งอยู่เลยนะครับ ปีกเบาะยังตั้งยังไงนี่อยู่เลย เบาะดำด้ายแดงใช่ คันนี้ก็มีตำหนิเล็กน้อยนะฮะ ตำหนิเป็นนี่ฝั่งมือจับปรับขึ้นลงนะ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ เพราะว่าอันนี้เราเป็นรถมือสองเนาะ เป็นรถยูทก็ลองไอ้นี่กันดู อันนี้ก็เป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวไปดูที่กระโปรงหน้ากันดีกว่า ไป นี่ฮะ ตามมา นี่ เรามาดูแล้วเจ้าฟอร์ดคันนี้ เฮ้ย นี่ โช้คอัตโนมัติด้วยนะครับ ไม่ต้องใช้ไม้ค้ำไม่ต้องอะไรละนี่รูๆหลาๆตามสไตล์ฟอร์ดเลย และรับประกันนี่ครับ เครื่องเดิมเงียบกริบ นี่ เดี๋ยวให้ดูซูมซูมดูที่หัวน็อตนะเป็นไงน็อตเดิมนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะคันนี้นี่แก้มข้างไม่เคยขันนะครับคานหน้าเดิม ภายในกิ๊บๆอย่างนี้เลย นี่ครับ อืม ถ้าไม่ถ้าอ้ำไม่มั่นใจนะอ้ำไม่เปิดให้ดูนะพวกนี้เรากล้าการันตีคุณภาพนะครับ ว่ารถเราเป็น มาสภาพไหนเนี่ยรีวิวกันตรงไปตรงมาดีกว่าเนาะลูกค้าสบายใจเราก็สบายใจด้วยโอเคครับ แล้วก็นี่เดี๋ยวปิดโชว์อีกรอบอืมไง นี่ครับ ใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ด้านล่างได้นะฮะเดี๋ยวแอดมินลงเบอร์ไว้ให้ แล้วก็โทรสอบถามได้อยากได้แบบไหนอะไรเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ